สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี 2568 ซึ่งเรานะคะก็จะมาพูดถึงแนวโน้มทิศทางของดวงชะตาสำหรับแต่ละลัคนาราศีเพื่อให้คุณได้ฟังเป็นไกด์ไลน์ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็สามารถนำเอาคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ ดวงชะตาในระยะปักหลังของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะเจอกับหลายเรื่องหลายราวค่ะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในแง่มุมของความสัมพันธ์ด้วยนะคะในจังหวะปักหลังนี้ชาวเมษมักจะมีความใจร้อนมีอารมณ์วู่วามแต่ก็มีพลังในตัวเองอย่างมากที่จะกล้าบุกกล้าลุยกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความกล้าหรือว่าไฟในตัวคุณให้เกิดประโยชน์นะคะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานค่ะชาวลัคนาราศีเมษอย่างที่สมัยบอกไปว่าเป็นจังหวะที่คุณมีไฟในตัวเองค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณกล้าที่จะรับกับโปรเจกต์ใหญ่ๆคุณกล้าที่จะริเริ่มสิ่งใหม่คุณกล้าที่จะทำกับสิ่งที่คุณไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยได้อย่างสบายใจไม่กังวลไม่วิตกไม่เครียดจนเกินไปคุณกล้าลองผิดลองถูกว่าอย่างนั้นเถอะ อะไรที่ทำไปแล้วแล้วมันไม่สำเร็จคุณก็ไม่ได้รู้สึกเฟลกับตัวเองค่ะคุณมองว่าอ้าวอย่างน้อยเราก็ได้ลองเราก็ได้เริ่มเราก็ได้ทำเราก็จะได้รู้ว่ามันเฟลมันผิดพลาดมันไม่สำเร็จเพราะอะไรติดปัญหาตรงไหนก็ค่อยๆแก้ไปค่ะคือชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างที่จะมีพลังใจที่ดีอย่างมากนะ และมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษมักจะได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างด้วย แต่สิ่งที่ส่งผลทำให้คุณรู้สึกถึงความอึดอัดและกังวลในแง่มุมของการทำงานก็คือ บางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษไม่ได้จัดการงานของตัวเองเท่านั้น อาจจะต้องไปคอยจัดการงานของคนอื่น ไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่น หรือมักจะมีหัวหน้างาน มีเจ้านายมีผู้บังคับบัญชาที่ชอบโยนงานแบบปุบปับฉับพลันให้กับคุณค่ะ ทำให้คุณนั้นเจอกับความคาดหวังแรงกดดันแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แล้วงานตัวเองก็ยังไม่เสร็จล้นมืออยู่แล้ว ก็ยังมีงานเสริมงานอื่น เข้ามาแทรกเข้ามาแบบเร่งด่วนอีกนะคะ แล้วชาวลัคนาราศีเมษก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธด้วยนะ ช่วงนี้ก็ต้องพยายามอดทน นะคะ หรืออะไรที่พอจะหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระได้ก็หามานะคะชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบค่อนข้างที่จะดีนะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนักขายนะคะ หรืออินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆ งานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะพุ่งมากๆนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแวดวงการใดสายงานใด มักจะได้รับความเชื่อถือจากคนรอบข้างรอบตัว นะคะ มีคนรู้จักในศักยภาพและความสามารถของตัวคุณ คือจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นน่ะ แล้วเขาจะรู้ว่าถ้างานมาลักษณะนี้ชาวเมษจัดการได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีคนไว้ใจอ่ะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของลูกน้องบริวารค่ะ บางทีลูกน้องบริวารแข็งข้อ ไม่ได้ทำตามคำสั่งนะคะ หรือว่าทำอะไรตัดสินใจอะไรโดยพละการละเมิดคำสั่งของคุณอย่างนี้เป็นต้นหรือบางทีนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ลูกน้องบริวารของชาวลัคนาราศีเมษนั้นถกเถียงดื้อรั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะต้องรับมือกับปัญหาเหล่านี้อยู่บ้างค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษดาวพระพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ให้ผลดีต่อคุณในแง่มุมของโอกาสนะชาวเมษมักจะได้โอกาสที่จะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น อย่างเช่นโอกาสที่จะได้เงินจากการสอนการถ่ายทอดความรู้ โอกาสที่จะทำให้คุณได้เข้าไปรับผลไปรับงาน ในโปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจะเมตตาจะอุปถัมภ์คุณประมาณนี้ค่ะ อันนี้ส่งผลดีมากนะ แล้วมันก็ส่งผลเด่นต่อด้านการเงินด้วยนะคะ นอกจากจะส่งผลดีต่อด้านการงานแล้วเงินมันดีตามมาค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมักจะได้เงินจากการทำงานเป็นหลัก นะ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือว่าการที่คุณจะได้เงินแบบที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงมันยังไม่ได้โดดเด่นเท่านะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคช่วงนี้ก็ต้องเพลาๆลงหน่อยอย่าไปทุ่มกับเรื่องนั้นมากจนเกินไป ให้มาทุ่มเทกับการทำงานจะดีกว่า เพราะว่าเงินได้มาจากการทำงานมันชัดเจนมันโดดเด่นอย่างมากแล้วมันก็เชื่อถือได้นะคะ ใครที่มีหนี้สินเก่าๆ ใครที่มีภาระค่าใช้จ่าย จะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษสามารถพูดเจรจาขอผ่อนผันขออนุโลมนะคะหรือว่าอาจจะเว้นระยะจ่ายไปอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสามารถคุยได้อะ วาจาพารวยเหมือนกันนะวาจาช่วยคุณให้คุณได้เกิดความคล่องตัวทางด้านการเงินการทองนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่รู้สึกว่าเงินมันตึงมือมันติดขัดหมุนไม่ทัน ขอแค่เพียงคุณคุยกับเจ้าหนี้อ่ะหรือคุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของห้องแบบตรงไปตรงมาเลยอ่ะนะคะเขาก็มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคุณหรือว่าอาจจะหยวนหยวนให้คุณผ่อนผันให้คุณได้นะคะ ส่วนในแง่ของความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีเมษถ้าเราจะดูที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะในระยะนี้เนี่ยมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบค่ะมีคนคุยค่ะมีคนที่อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณมีคนที่อยากจะเรียนรู้ศึกษาดูใจคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยว่าคุณเปิดใจมากน้อยแค่ไหนดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีเมษจะไม่ค่อยเปิดใจเท่าที่ควรระยะนี้เป็นอะไรคุณวิตกกังวลกับประสบการณ์เก่าๆของคุณหรือเปล่าคนรักเก่าเคยทำพิษเคยทำไม่ดีต่อคุณคุณก็คิดว่าคนใหม่จะต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่าทำให้คุณไม่ค่อยกล้าเปิดใจเท่าที่ควรหรือในอีกอารมณ์หนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีเมษยังไม่พร้อมที่จะมีใครคุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะคะคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วคุณสบายใจกว่าคล่องตัวดีไปไหนทำอะไรก็ง่ายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็จะอยู่ในช่วงของ การคิดถึงคนรักเก่าคือยังตัดความรู้สึกเก่าๆออกจากใจไม่ได้มันเลยเป็นการปิดกั้นตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ลองมาพิจารณาในแง่มุมของความรู้สึกนึกคิดทางด้านความรักความสัมพันธ์ของตัวเองดูนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ ดาวพระราหูนะคะดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาโคจรสถิตเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะสุขภาพค่อนข้างดีนะสุขภาพค่อนข้างเฮงนะ และชาวลัคนาราศีเมษหลายคนหลายท่านที่อยู่ในระหว่างการฟื้นตัวการดูแลตัวเองการผ่าตัดผ่าเจาะมีเกณฑ์ที่ร่างกายจะกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงเหมือนเดิมได้ไวนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะไม่ควรประมาทบางคนประมาทคิดว่าตัวเองจะกลับมาแข็งแรงได้ไวคุณหมอเคยควบคุมไว้ว่าอาหารเหล่านี้ไม่ควรทานปรากฏว่าคุณคิดว่าตัวเองจะกลับมาแข็งแรงคุณก็เลยจัดเต็มไปเลยค่ะอาหารเหล่านี้กินเอาเลยทุเรียนขนมเค้กขนมปังน้ำตาลชานมไข่มุกจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้คุณนั้นเกิดอาการวูบหรือว่าอ่อนเพลียหรือกลับมาที่จุดเดิมที่คุณเคยเป็นได้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะสิ่งที่ส่งผลโดดเด่นต่อดวงชะตาของคุณในระยะนี้เลยนะ ชาวเมษจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ ทางด้านการเงินการทองคือมีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆอ่ะแต่มันไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไงมันอาจจะเป็นเงินปันผลเงินตกเบิกเงินเคลมประกันหรือกำไรจากการทำอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นเงินปันผลจากประกันชีวิตนะคะจากธุรกิจที่คุณได้ไปลงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการจ่ายปันผลในช่วงครึ่งปีแล้วก็ช่วงปลายปีก็ว่ากันไปนะคะแล้วมันทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้รับข่าวดีได้รับผลพลอยได้จากจุดนี้ไปด้วยนะ และประการต่อมานะคะชาวลัคนาราศีเมษ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้มากที่สุดนะนั่นก็คือ ภารกิจหน้าที่ของคุณมันหนักอึ้งค่ะจนบางครั้งบางทีคุณไม่ได้มีเวลาส่วนตัวไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเองเลยอะต้องไปจัดงานแก้งานของคนอื่นต้องไปแก้ไขปัญหาของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนเรียกตัวไปใช้มีคนมาให้คุณทำอะไรแบบปุบปับฉับพลัน คือใครๆก็เรียกใช้คุณน่ะมันทำให้คุณรู้สึกแบบ โอ้ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะก็ต้องพึงระมัดระวังมีแผนสำรองรอบคอบกันให้มากจะดีที่สุดค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี 2568 ก็คร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ